เรียกว่าที่สมเด็จท้าวพระเจ้านิเวศ เรียกว่าที่สมเด็จท้าวพระจอมเจ้านิเวศผู้ครองเขตโรมคัน งาลาสถาน นันทยักษ์จักรพรรดิผู้สร้างประวัติการในสิงคานโรมคัน พระกรุงไกร นี่มานุดีศรีสุดา เจ้าหน้าหลักประไพพัก เจ้าโซภาจากกาไหน มันลุดลงมาจากจองเมฆาลัยมันเทพไทยแกล้งบัณฑิตดลบันดาล แต่นึกเสียจิต ที่เจ้าคิด สงสัยพอนี่นะลูกนะ ที่รูปรอยังไม่ทราบถึงข้อขาด แต่ทุกคำเช้าเจ้าเฝ้าท่านในกัน เรื่องชนละมานของเจ้า นั้นเป็นใคร แม่ของเจ้านั้นมาตายไว้ชีวัตชีมาแคท เขาถึงตัดใจ ตั้งแต่ยังเด็กก็ยังเล็ก เสียเกินไป จะโทษใครก็ไม่ได้ในครั้งนี้เพราะดวงแค่แม่จะตาย หลายปีแล้วนี่นะลูกนะ ฉันไม่เชื่อหรอกเสด็จพ่อ พ่อต้องเล่าความจริงให้ลูกฟัง ว่าแม่เราตายเพราะอะไร เดี๋ยวจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ฉันไม่รู้เลย เขาตายไปแล้ว จะรู้แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรมาบ้าง เดินดวงแค่แม่จะตายจะไล่ปี พอหล่นใจจี้ไม่กี่คิดจะนิดไหน นี่ชอบมั่งเฝ้าแต่ท่านกูหล่นใจ แล้วทำไมจะดื้อรั้นถึงขนาดนี้ ฉันอยากจะรู้นะพ่อไม่ต้อง อีมาลุดีและอีศรีสุดา เลิกถามสักทีเถอะ กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าแม่ของมึงเนี่ยมันตายไปซะแล้ว ตั้งแต่มึงทั้งสองคนยังเด็กๆยังไร้เดียงสายังจำความไม่ได้ แม่ของมึงนะแหวกช่องน้อยหนีเราไปได้ตั้งชาตินี้นะเขาจะไม่กลับมาพบกับเราอีกแล้ว เพราะบุญเขาน้อยวาสนาเขาน้อย มึงอยากจะรู้ไปถึงไหนอยากจะรู้ไปทำไม มึงอยากทราบนะ เขาตายไปแล้ว กูมันร้อนใจหลายครั้งหลายหนทุกวันเสียทีเดียวที่จะมาถาม เวลาจะถามเรื่องแม่ของเจ้าทุกครั้งอ่ะ มันเจ็บมันปวดในใจของพ่อ มันจะใครเอาเข็มมาทิ่มแทง ที่มันเจ็บ พ่อไม่อยากให้เจ้าพูดถึงเรื่องแม่ของเจ้าเพราะแม่ของเจ้าน่ะเป็นคนดี ดีจนกระทั่งว่าพ่อลืมเขาไม่ลง พ่อลืมไม่ลงจริงๆ เพราะพ่อรักแม่ของเจ้า พ่อยอมอยู่สันโดษแต่ผู้เดียวจนกระทั่งถึงมาปัจจุบันนี้ พ่อไม่เคยหาผู้หญิงอื่นไม่คิดที่จะมีผู้หญิงอื่นเข้ามาเป็นคู่ครอง พ่อนึกว่า ถึงจะได้มาก็ไม่ดีเหมือนอย่างแม่ของเจ้า แม่ของเจ้าน่ะเป็นยอดของสตรี หาผู้ใดใครในโลกนี้ที่จะเสมอเหมือนไม่มีหรอก ดุษฎี หรือมารุดีและศรีสุดา เจ้าเลิกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าเพิ่งถามพ่อเลย ซึ่งถามก็พ่อไม่บอก เพราะพ่อขี้เกียจจะเล่า พ่อน่ะโกหกลูก บทปกปิดเป็นความลับเอาไว้ไม่บอกให้ลูกรู้ เราอยากรู้กันนักหนาว่าแม่ของเราชาวไหนอยู่ที่ไหนเมื่อก่อน เทือกเขาลอกอนะก็พ่อแม่น่ะเป็นใคร และเกิดในสกุลไหนพ่อไม่ยอมบอกปกปิดเป็นความลับ จงเกลียดจงชังไปถึงไหนอ่ะ เสด็จแม่น่ะไม่ดียังไง พ่อบอกสิคะ ลูกจะได้รู้เรื่อง เราเป็นห่วงแม่อยากต้องการจะพบแม่แต่ไม่มีวาสนา แม่เขาตายยังไง ใครจะทำให้แม่ตายเจ็บไข้ไม่สบายได้ยังไงที่แม่ได้ตายอ่ะ พ่อไม่ยอมบอกให้ลูกรู้ นี่ถ้าหากลูกรู้ว่าแม่เกิดที่นั้นแม่อยู่ที่นั้น แม่เป็นคนอย่างนั้น แล้วก็ เกิดในเผ่านั้นสกุลนั้นชื่อนั้น ถ้าหากพ่อบอกเราจะทำบุญตักน้ำสวด ตักบาตรข้าวถ้วยน้ำขันอธิษฐาน แล้วก็ ให้แม่ได้ไปเกิดตามที่สุคติชอบอย่าวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี่พ่อไม่ยอมบอกแล้วจะทำบุญส่งให้แม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่มีทางเลยอ่ะ ฉันน่ะเบื่อจะฟังเต็มทนแล้ว เสด็จพ่อน่ะจงเกลียดจงชังเราเวลาเรามาถามทุกครั้งพ่อด่าทุกครั้งพ่อจะทุบจะตีให้ตายคามือ ไม่ได้ความเลยพ่อ นี่กู ขอถามสักคำมารุดีและอีศรีสุดา มึงอยากตายใช่ไหมเนี่ยฮะ ไปออกไป กูอ้อนวอนขอร้องมากี่ครั้งกี่หนไม่ต้องมาถามเรื่องแม่ของมึง แม่ของมึงตายไปแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถึงจะถามถึงจะรู้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไปออกไป เสด็จพ่อ ไม่ต้องมาถามกูหรอก จงจำเอาไว้ จำใส่ว่าไว้ว่าถ้าหากมึงขึ้นมาถามอีกกูจะเคี่ยให้หลังขาดไป สำคัญนะเนี่ย อีศรีสุดาด้วยมึงจำใส่หัวเอาไว้ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงถามกูไม่ได้ ไม่ใช่พ่อเรานะแม่ถามอ่ะ ดีวันนี้ไม่บอกพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลย อีเปรตคนนี้ร้ายกาจ ข้าพเจ้านึกว่า ควรจะกำจัดอิมารุดีและอิศรีสุดาทั้งสองคนไปเสียดีกว่า ไอ้นี้เพื่อความไม่ประมาทนะ ถ้าขืนเลี้ยงอีเด็กทั้งสองคนนี้ไว้แน่นอน เมืองโรมาคันนี้จะต้องลุกเป็นไฟ เชื่อข้าพเจ้าเถอะ เพราะอีนางทั้งสองนี้ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของพระองค์ มันเป็นแต่เพียงลูกจอมปลอม วันหนึ่งถ้าอีนางทั้งสองคนนี้สืบทราบข่าว สืบทราบความจริงกันแล้ว เมืองเรานี้จะต้องแหลกลาน เฉดหัวมันออกไปเสียเถอะไอ้นี้เพื่อความไม่ประมาท กูนึกอยู่ตลอดเวลา แต่กูทำเช่นนั้นไม่ได้ กูนึกว่าไอ้มารุดีกับไอ้ศรีสุดาวันหนึ่งมันจะต้องรู้ แต่ถ้ากูทำมันแบบนี้ มันจะร้ายใหญ่ เพราะอะไรไม่ทราบเพราะเนื่องจากว่ากูเนี่ยผิดหวังมาครั้งหนึ่งแล้ว เรื่องสมเด็จพระนางเจ้ากลิ่นสวรรค์ ตอนนั้นนางเป็นสาวสวย กูหลงรักนางกลิ่นสวรรค์มาเป็นเวลานาน แต่กูตัดสินใจไปสู่ขอ อีนางกลิ่นสวรรค์ไม่รักกับเรา พอไปเจ้ากรุงกายสุวรรณไปสู่ขอมันก็รักกันในความเต็มใจและแต่งงานกันอย่างเปิดเผย ไอ้นี่มันสร้างความแค้นให้กับเรามาก แต่มันก็อยู่กันไม่นานนัก เกิดลมจักพัดแรงกันในราชอาณาจักรสิงคระ พระพายพัดคนทั้งสองหายสาบสูญกลีบเมฆไป แต่บุญวาสนาของเรา ไอ้พระเจ้ากรุงกายสุวรรณพระพายพัดมาตกที่ชานเมืองของเรา ไอ้ข้าราชการคนสำคัญมันจำได้ มันมากราบทูลเราให้รับทราบเราก็ไปดู ก็จำได้ว่ามันคือพระเจ้ากรุงกายสุวรรณ แล้วเดี๋ยวนี้เราจับมันเอามาขังไว้ที่ห้องใต้ดิน ตั้งแต่วันที่เริ่มขังมันไว้ ข้าวปลาอาหารก็เราไม่ทาน แต่มันอยู่ได้จนกระทั่งบัดนี้เป็นเวลา10 ปี มันไม่ตาย ทั้งที่ไม่ได้กินอะไรเลย ไอ้นี้เราสงสัย เมื่อก่อนที่กูจะขังมันกูทุบตีกูปลอบถามว่ามันซ่อนสมเด็จพระนางเจ้ากิ่งสวรรค์ไว้ที่ไหน มันไม่ยอมบอก เมื่อเราตีมันหนักข้ามันก็บอกก็อยู่ในราชวังสิงคระ นางมีท้องอยู่8 เดือน แต่ผลที่สุดก็ไม่มี ไอ้เนี่ยมันแค้นนัก กูนึกว่าวันหนึ่งถ้าหากกูได้สมเด็จพระนางเจ้ากิ่งสวรรค์เป็นคู่ครองของกูเป็นเมียของกู วันนั้นแหละกูจะปล่อยพระเจ้ากรุงกายสุวรรณออกไปจากขุมนรกกันลึกลับ แล้วกูจะปล่อยมารุดีไกศรีสุดาออกไปจากแผ่นดินสิงคระยมคันนครนี้ ถ้าหากยังไม่ได้ สมเด็จพระนางกิ่งสวรรค์เป็นคู่ครอง กูนึกว่าอีนางมารุดีกับอีนางศรีสุดาทั้งสองคนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับกูอย่างแน่นอนที่สุด โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นพระองค์คิดปลูกพืชประหวังผลก็นั่นน่ะสิ เพราะมันไม่ใช่ลูกกูนี่ มันจะต้องตกเป็นเมียของกูแน่อีมารุดีกับศรีสุดาเนี่ย โอ้ ไปมึงไปถามพระเจ้ากรุงไกรสุวรรณ ถ้ามันซ่อนสมเด็จพระนางเจ้ากิ่งสวรรค์ไว้ที่ไหน ถ้ามันบอกก็อยู่ที่นั้นอยู่ที่นี่มึงไปตามจับตัวนางกิ่งสวรรค์มาให้กู กูได้นางกิ่งสวรรค์เป็นคู่ครองวันใด กูจะปล่อยคนทั้งสามนี้ออกไปจากขุมนรกลึกลับแห่งนี้ จำไว้นะพระเจ้าค่ะไปออกไป ถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะเดิน เลยอยากโลกันพากายันจากประสาท จอมมารมาเท้ากำสัด สลัดซี ตีออกฉกลางอยู่ในประมาณี โลนใจจีไม่ได้กันเลยอะ ไม่ทันตายคงจะได้ มาชมชิด แนบสนิทเยาวเลสเนหา วนนับจอมมันกับไปปรานปลา พระราชารับคำท้าจากกรุงไกล อยากรู้กันพากระยันจากประสาทคือบ้านมาเจอท่ามดู ว่านางกินสวรรค์นั้นอยู่ไหน ตามคำสั่งของท้าวจราชัยและมุ่งไปที่ตารางกลางนคร กลางนครและมุ่งไปที่ตาราง กลางนคร จะกล่าวว่าพระราชาผู้ครองประเทศ เลยจะกล่าวว่าพระราชาผู้ครองประเทศเดิมอยู่แค่สิงคลา พระราชทาน ประพายจักปัดปราจากสิงกัน น่าสงสาร มาตกเป็นพระกรุงไกล ไอ้นันทยักษ์มันจับพามาข้างไหวนี่นะ เย็นจะตายเสียเพราะมัน ทำขนาดใหญ่ ตั้งข้าวปลาไม่กินเลยแทบจะสิ้นใจ ทำไมที่เวรกรรมเราแบบนี้เพราะนางมาลุดีสีสุดา เมตตาด้วย เรานางมาดูดีกับศรีสุดาเมตตาด้วย เห็นดูช่วยปัดเป่าเอาใจใส่ โลภะเข้ามาให้เรานี่นะ เราโลดไปเพราะใส่ใจ เมนไม่ช่วยเลยต้องมันไว้เป็นแน่นอน คิดถึงลูก ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรแน่นี่นะ อยากทราบแต่พระไม่ทราบถึงก็กอด กินพระวันกัลยาประกาลอน ดวงสมอนจะเป็นอย่างไร ไม่รู้ที่ แต่ร้อนจิตคิดคิดแต่เจ็บใจหนัก ออกจะงัดเสียเพราะน้อง ว่าแต่มองสิ แม่ไม่ตายว่าชีพชีวี ถูกกูนี่จะแหกคุกกลับไปกรุงไกล จะงาคาพยาบาท กับโจรกษัตริย์จะสร้างประวัติอ้อมกรุง ทั้งกรุงใหญ่ กูจะประกาศสงครามกับทุ่งใหญ่ไกล ตั้งใจยกทัพมาประธานี ถึงอย่างไรคนไทยไม่ใช่ทาสนี่นะ ถึงอย่างไรเราคนไทยไม่ใช่ทาส เคยเป็นเอกราช ทั่วทั้งกรุงศรี กูจะฆ่าสมเด็จพระจอมจาบุรี ให้รู้ที่เป็นอย่างไรเป็นแน่นอน เกือจะตัดคอหัวพาไปปักนิเวศ ให้ชาวประเทศจะได้ทราบถึงข้อคอด ประชาชนคนตั้งแต่มนคร มันเดือดร้อนกันทั่วหน้าเวลานี้นี่ ไอ้พระเจ้ากรุงไทยสุวรรณ <laughs> มึงอย่าลืมนะว่าตอนนี้มึงอยู่ที่คุกขังแห่งห้องใต้ดิน มึงรู้หรือเปล่า มึงบ่นพึมพำมุมมัมอยู่ตลอดเวลามึงจะแหกคุกกลับไปสู่ราชอาณาจักรสิงคระ จะยกกำลังทหารทั้งสามเหล่าทัพคือทัพบกทัพเรือทัพอากาศ มาโจมตีโรงมาคันของเราให้แหลกลาน และมึงจะฆ่าเนื้อหัวของเราคือพระเจ้ากรุงนันทยักษ์ แต่มึงจะตัดพระสองพระเจ้ากรุงนันทยักษ์เอาไปปักไปกลางเมืองสิงคระของมึง มึงทำได้เหรอ ไอ้เปรต มึงอย่าลืมนะเวลาที่กูขังมึงไว้อะ แล้วห้องใต้ดินซะด้วย ว่ามึงจะออกไปจากที่นี้ได้ก็ประมาณ3 ก้าว ทหารยักษ์กำลังจะยืนจังก้าถือปืนอยู่ตลอดเวลา ขอจะเอาชีวิตมึงอยู่ มีทางเดียวที่มึงจะออกไปได้ก็คือมึงบอกซะ ว่าสมเด็จพระนางเจ้ากลิ่นสวรรค์น่ะอยู่ที่ไหน แต่หากมึงบอกว่าสมเด็จพระนางกลิ่นสวรรค์อยู่ที่นั้นอยู่ที่นี้